ย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด ในวันสวนสนามสุดยิ่งใหญ่ที่กรุงการากัส ประเทศเวเนซุเอลา ประธานาธิบดีนิโกลัส มาดูโร กำลังยืนปราศรัยกลางพิธี ท่ามกลางกล้องถ่ายทอดสดและทหารยืนเข้าแถวเป็นร้อย ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าโดรนสองลำที่กำลังบินเข้ามาแบบเงียบเชียบ กำลังถืออาวุธสังหารอยู่ในท้องฟ้าเหนือหัวเสียงระเบิดดังขึ้นกลางอากาศ หนึ่งในโดรนที่บรรทุกระเบิด ซี โฟร์ ระเบิดตัวเองกลางเวที ทหารแตกกระเจิง เจ้าหน้าที่รีบผลักตัวผู้นำหนีเข้าหลังฉาก ภาพที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของชาติ กลับกลายเป็นความโกลาหลต่อหน้ากล้องทั่วประเทศอีกลำตกใส่อาคารใกล้เคียงก่อนระเบิดซ้ำ จุดนี้ไม่มีใครเจ็บ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนควบคุมภายหลังกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากองทหารเสื้อยืด ออกมาอ้างความรับผิดชอบ พร้อมบอกว่าไม่ได้ต้องการฆ่าคน แต่ต้องการส่งสารพอแล้วกับเผด็จการแอดอยากให้คุณลองจินตนาการว่า ถ้ามันเกิดขึ้นกลางงานใหญ่ที่สนามหลวง หรือระหว่างนายกของไทยเดินเปิดตัวรถไฟฟ้า นี่ไม่ใช่เรื่องของการเมือง แต่มันคือเรื่องของเทคโนโลยีที่อยู่ในมือใครก็ได้ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายถ้าคุณอยากรู้ว่าฝูงโดรนแค่ไม่กี่ลำ จะเปลี่ยนเมืองให้เป็นสนามรบได้ยังไง ไปดูตอนเต็มที่ช่องไทยมิธตอนนี้เลยครับ เพราะภัยที่น่ากลัวที่สุดในยุคนี้ มันไม่ได้เดินมาให้เราเห็น แต่มันบินลงมาแบบไม่มีเสียงเตือน